มาแต่ตลาดบ่แม่ใหญ่
เฮือนแม่ใหญ่ทองดี เพิ่นเฮ็ดพาขวัญแล้วไปเฮ็ดนำเพิ่น
โอ้ มาแต่ไสแม่ใหญ่ โอ้ มาแต่ตลาดบ่คือหอบของพะรุงพะรังแท้
แม่พ่อใหญ่ มันหนักเด้ โอ้ยหนักเด้วางก่อนเด้อ
โอ้ มาแต่ตลาดบ่แม่ใหญ่
โอ้ย เฮือนแม่ใหญ่ทองดี เพิ่นเฮ็ดพาขวัญแล้วไปเฮ็ดนำเพิ่นพ่อใหญ่
เพื่อนแม่ใหญ่ทองดีเฮ็ดพาขวัญ
เออ ลูกสาวเพิ่นสิเอาผัว
โอ้ ลูกสาวเพิ่นสิเอาผัว
เออ
เอ้า
บ่ได้ตั้งใจสิหอบสิหิ้วมาดอกพ่อใหญ่ เพิ่นเอาให้พ่อใหญ่
อย่าบอกนะว่าเจ้ามาแต่เฮือนงานเขานี่
เออ เพิ่นเอาให้พ่อใหญ่
โอ้โห เจ้ามาเอามาหลายแท้แม่ใหญ่ เขาบ่ว่าบ่ หอบเพียงพะรุงพะรังมา
เพิ่นเอาให้จักสิว่าแนวใดพ่อใหญ่
เพิ่นเอาให้
นั่งเฮ็ดพาขวัญอยู่บัดน้ำโค้กน้ำส้มกินบ่เบิดก็เลยใส่ถุงมาพ่อใหญ่
กับข้าวกับน้ำป้า
มีลาบหมู มีอันต้มข้าวเปียก ต้มเส้น
ก็สิอิ่มหลายมื้ออยู่เนาะแม่ใหญ่เนาะ
โอ้ย อีน้อยกินมื้อเดียวเท่านั้นแหละพ่อใหญ่ โอ้ย มื้อก็ค่ำเลยได้นี่นะ
โพดโพเนาะแม่ใหญ่
โอ้ย เพิ่นเอาให้พ่อใหญ่เอ้ย
ปฏิเสธเขาเจ้าจักหน่อยก็ได้ดอก
โอ้ย เป็นผู้ใหญ่จักสิปฏิเสธจั่งใดพ่อใหญ่
น้ำอีกสองสามขวด โอ้ พู้นน่ะ กับข้าวกับน้ำ
อือ
ขนมขนมข้าวต้มมีเบิดเนาะแม่ใหญ่
เออ พ่อใหญ่
เฉพาะของเจ้าผู้เดียวน่ะ ข้อยว่าหลายบาทเติบอยู่เด้แม่ใหญ่
โอ้ย ไปซอยเพิ่น เพิ่นเอาให้ น้ำจิตน้ำใจพ่อใหญ่เอ้ย
เพิ่นเอาให้
เออ
บ่แม่นเจ้าหยิบเองบ่แม่ใหญ่
ข้อยเมือได้ซะนะ
เอา ไป ไป ไป
ไปตั้งแต่เช้าๆ พู้นเนาะ อ้าว อย่าญาติของกูแหม
หมาญาติแล้วแม่ใหญ่โอ้โห
เออ
โห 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 กุย
พี่สังพ่อใหญ่
คนแต่งตัวมักงาม เบิ่งเกิบเจ้าแหน่แม่ใหญ่ เอาเสือกมัดเอาบ่
โอ้ย พ่อใหญ่ ข้อยละไปสวมเกิบผู้ใดมาบัดนี้นะ เกิบข้อยบ่แม่นแนวนี้เด้พ่อใหญ่ ข้อยไปชุบเกิบผู้ใดมา อู้ สิได้คืนเมือแหละ เอาของมาไว้ก่อนจึงสิคืนเมือ พ่อใหญ่ไปคนเด้อ
แม่นบ่น้อ บ่แม่นเป็นแผนการของเจ้าบ่
โอ้ย ตายแล้ว เจ็บหลัง นั่งโดนพ่อใหญ่
โอ้ โพดโพอีนายมักขอ ขอเอาสิสู่สิ่งสู่อย่าง โอ้ย หิวมาว่าซั่น เกิบก็ยังใส่ผิด แต่มันเป็นแผนการของลาว ข้อยว่า แกล้งว่าลืมเกิบ ซุบเกิบผิด พอไปเฮือนงานเขาก็หอบมาอีก ถ้าเบิ่งบ่เชื่อข้อย อุ้ย โพดคัก สมชื่ออีนายมักขอแท้น้อ โพดแล้ว โพดแล้ว